เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ตัวนี่ เห็ดเพาะนี่ เห็ดเพาะพายพี่น้องเอ้ยนะนี่ขาวๆแต่ก็เห็ดเพาะหนังก็มีอยู่ได้ปนอยู่ได้
พอดีกิน หาเห็ดปอนังกะ
นี่เห็ดเพาะหนังนะดอกสีอ่ำๆสีดำๆนี่กำๆนี่
ยังไงคูลงมาละ
นี่ เออแต่ขุดลุกลุกลุก เอากราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ก็ ไปหาเห็ดมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเลาะโคกอีแล้วมื้อนี้เลาะโคกเลาะดงอีแล้วมื้อนี้ก็ได้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้เห็ดหรือบ่มื้อนี้ หาอันนั้นพี่น้องเอ้ย หาเห็ดเพาะตอนนี้ก็ กำลังเอาเห็ดเพาะอยู่ตอนนี้นะ มากับกับ สาวรัตนาคือเก้าเอาทักทายสบายดีพี่น้อง
กราบตักใจสบายดีบรรจุทุกคนมันกะมาหาเห็ดเพาะเห็นอยู่ได้น่ะเห็นกันหลาย หัวอะไรย้อยหรือได้หลายมันนี่นะ
นี่เห็ดเพาะนะพี่น้องเอ้ย มันจะอยู่มันจะฝังดินอยู่นะ
หาก็ได้สามสี่อัน
นี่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 ดินเตะนี่แม่นแท้เนี่ย
อืม
นี่ไงขึ้นมาก็เห็นรถโอ้นี่ มันฝังดินอยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ย
อืม
ต้องหาเป็ดยังได้นะพี่น้อง
อืม
นะนี่
นี่เจ๊นี่
จุนจุนนี่แม่นเนาะ
อืม
โอ้ แม่นหมดจักจุนจุนฮอดพุ่นน่ะนี่
อืมนั่น
แม่นหมดได้ๆนะนี่
แม่นนะ
ปอโต นี่
อืม
พี่น้องเอ้ยนี่ หลายลีนี่นี่ ไม่เอาไม่เอานี่ เห็ดเพาะอันนี้นะ ถือว่าได้แล้วมันนี้มาแล้วจ้ะนี่ ตัวนี้นะนี่ เอาไงเอา มันเป็นดินอย่างนี้นะมันอยู่เตะเนาะ เห็ดนี่ การวิธีการหานะพี่น้องนะ ต้องสังเกตเบิ่งได้ สังเกตเบิ่งว่ามันดินมันจุ่นบ่หรือว่ามันดินแตะกับตัวตัวมันเป็นก็เห็นง่ายนะ ตัวอันมันบ่เป็นก็มันก็บ่อยากเห็นปานใดนะนี่ ลักษณะนี้นะพี่น้องเอ้ยดินมันจุ่นๆขึ้นมาดอกนั่นนี่ นี่แม่นเห็ดนะ เห็ดเพาะนะมันเอาในนี้พี่น้องเอ้ยนั่นนี่ นี่ ต้องสังเกตเบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะนี่ อันนี้ก็น่าจะแม่นนะนี่ เดี๋ยวควัดมันก่อนว่ามันสิแม่นอยู่บ่นี่ น่าจะแม่นเบิ่งค่ะนี่แม่นอะไรได้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็
มันออกแนวนี้ได้นี่
นี่น้อยนี่ก็เอานะเอาไว้ปัดละ จะไปข้าว
บางอันกระดินมีเตะได้ ดินพอจะจุ่นขึ้นพี่น้องเอ้ยนะนี่ โอ้นี่ นี่ มันเป็นจุ่นเป็นโพ่นขึ้นดอก
อันนี้ก็
นี่น้ำมันนี่นะนี่
อืมช่วยเนาะมันถึงนี่สองอันก็ได้
ควัดเอาก็ได้ดอก น่ะนี่นี่ละน้อยๆอยู่ ยังละใหญ่ได้ได้
น้อยไปเลย เอออันนั้น
นี่ แม่นได้พี่น้อย เด้ เห็ดเพาะ หาเป็นก็ได้หาบ่เป็นก็บ่ได้ได้พี่น้อย มีจักเนี่ยมันออกได้ นี่ ลมมาเล่ม นี่ เห็ดเพาะนี่ บางอันมันก็เป็นพี่น้องเอ้ยอันนี้
อันนี้ก็มามันก็แซ่บละ
เห็นหัวดอกมัน
ชอบไม้นั่นมีเจอเนี่ยเจอ
นี่ ต้นกระเป็นนี่ตัวนี้นั่น
ไม่ได้มันแดงๆใช่ไหม
เห็นหัวดอกมันขาวๆบางอันกันนั่นนี่ นี่ บางอันก็พอตะดินจุ่นขึ้นมา โอ้เห็ดเพื่อนะ
เห็ดน้ำผึ้ง
แมน
อืม แม่นบ่
โอ้
นี่เห็ดหวาย
เห็ดอันนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยเพิ่งคือเห็ดเพิ่งนั่นนี่
คือเห็ดดินเห็ด
อ่า บางมันก็เตะเนี่ยนี่
เห็ดเพื่อจะว่าเห็ดหวายวะ
จักเห็ดอิหยังก็บ่ฮู้เลย เป็นเลยหอมบ่
คือคิว
ขิว
คือจะเมา
เอาทิม
เห็ดก็กินแล้วก็ร้อนคู่คน
โหยตอนนี้ก็ น้ำทันไหลอยู่โหยตอนนี้ ฝนก็ยัง บ่ทันลงมาหลายนะ น้ำยังคาดวังอยู่พี่น้องเอ้ยวังเพื่อวังมันอยู่ทันละไหลน้ำกะ ไหล
ล้างคักๆสุดขาใช่ไหม
การหาเห็ดต้อง หาเนี่ยนี้ได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็ดเพาะนะมัน จะอยู่ที่ดินเนี่ย ค่อนข้างจะหาหยะได้หน่อยนึง นี่ตัวนี้ก็เห็นแล้วตัวนี้ก็ได้
เนี่ยเอง
โอ้นี่
แล้วสุดนี้นี่
นี่มันจะอ่อนอันนี้นะพี่น้องเอ้ย นะทุกคนนะนี่ อืม
นี่นี่นะมันออก
น้อยนะถุงไป
น้อยๆถุงไม่ค่อย มันเขามีอะไรนะจะไม่
นี่ ดอกสวยๆทั้งนั้น
สองอันนี้
บางอันก็เห็นคักเลยบางอันก็พอตดินเตะขึ้นมานี่นี่นี่ บางอันก็พ้นขึ้นมาเห็นฮอตเห็ด
คือได้จะล่มบ่
ไงบ้างนี่ ติดเตะในนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่ อันน้อยอันใหญ่เด้ นี่
โดนโลกนะอืมแกะ
เห็นฮอตเห็ดตัวนี้เชอะ
ได้นะ
นั่นนี่
ดอกไงนะแต่
นี่เอาง่ายแล้วนี่เชอะหาก็เห็นไว้แล้วเนี่ยนี่ แต่ว่าบางอันนี้พอตะดินจุนๆขึ้นมาน้อยนึง นี่ โอ้อันนี้เชอะสบาย
ได้ได้
นี่ มันจะเป็นอันนี้นี่ดินกระจุนๆนะ นี่ เบิ้งเดี๋ยวไงขึ้นมาเบิ้งพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นแบบนี้นะ เห็ดเพาะ นี่ เห็ดเพาะนี่ นี่ได้หลายเติบแล้วนี่ก็
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดเฮิรนแล้วนะ มาก็ถือว่าค้ำพี่น้องเอ้ย
ยาม
เฮ็ดก็
ยามนี้บ่ อันเฮาได้โดนนะ
ได้ประมาณนี้นะเฮ็ดก็บ่ได้หลายนะได้แต่พอแกงพี่น้องเอ้ยนั่นนี่
อารมณ์โดนนะไอ้แต่ร้านนะยามนี้บ่เห็น
เขาไปหาเขาเฮาดงนะได้เฮ็ดปวกเซี่ยวๆแต่เฮาเอาโคกได้แต่เฮ็ดเพาะ นี่
ยามนี้บ่จ้ะบ่ อันเฮาเอาโดนอารมณ์
เห็ดเพาะพายพี่น้องเอ๋ยนะนี่ขาวๆแต่ก็เห็ดเพาะหนังก็มีอยู่ได้ปนอยู่ได้
พอดีกินอยู่ เฮ็ดปอนังกะ
นี่เห็ดเพาะหนังนะดอกสีอ่ำๆสีดำๆนี่กำๆนี่ นี่มาแล้วก็ล้าง ขูดอีก
มันพูดไม่มีมดเขาเล่าก็ โอ้ย เห็นแต่เงาที่เรากระโตกันเลยเนี่ยนะ
จังแล้ว
เขาอย่าถามที่เพราะ ถามที่ว่า ถามว่า ปงพวานงอนครับ อันเป็ดผ้าละคันห้านึงละแล้ว มีได้นั้นเลยวะมีมีได้เป็นเลขว่าเป็ดผ้าละแรกวะ
ล้างนะพี่น้องเอ้ยล้างแล้วก็ผ้านะเนี่ยนี่
ถามนะ
ผ้านะนี่ก็แล้วนี่ เอาช่วยเข้าก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย นึ่งเข้าคำคำมาแต่หาเฮ็ดคำนะ ช่วยเขา หลังจากอันช่วยเข้าแล้วแล้วก็บัดนี้สิมายี่จะนางพี่น้องเอ้ย นี่จะนางก็ประมาณนี้นะนี่เฮ็ดกะ
ลื่นโว้ชื่ออะไรเอาเก็ตมัน
เฮ็ดกะถือว่าลายอยู่เฮ็ดกะได้อยู่ใช่ไหม
เกย
นี่จะนางก็ยี่เอาได้
เกย
เฮาสิบ่ได้ต่ำมื้อนี้นะยี่เอา ประมาณนี้นะเอาน้ำสิประมาณนี้ ยี่บัดนี้ น้ำมันก็ออกสิประมาณนี้นะ เขียวๆนะ หลังจากอันยี่จะนั่งแล้วเรามาตำข้าวเบือพี่น้องเอ้ยนี่ มีมะเขือ มะเขือกับซีมะ
เดี๋ยวนะกินไปชื่อเนาะ
บัดนี้
ขั้นจะบอกเอาอยากไม่ใจกับขั้นคอ
เอาข้าวเบือเชื่อนี่ ตำข้าวเดียวเลยบัดนี้
เอาพักอีตู
นี่
หนังตูก็ขั้น
ตำเละแล้วก็ ทอดน้ำเชื่อพี่น้องเอ้ย ขลุ่นบาดนี้ อันนี้น้ำจะนางตัวนี้ เชื่อหม้ออันนี้ผักผักไปเลยนี่นะผักชุ่มชื้นนะ นี่ค้างเลยเด้ สุมไฟห้าบัดนี้ เอาน้ำข้าวเบอร์เสยแล้วพี่น้อย น้ำข้าวเบอร์น้ำมะเพ็ด นี่ ขลุ่นเลย วันนี้ก็ลงมาเอาผักอีตู้อยู่โซนพี่น้องเอ้ยนี่ อีตู้งามๆยังทันพดอยู่ นี่ไอตู้ลงไป โอ้ปดละ ปดมีแห้งไปเลยไฟมีแห้งพี่น้องเอ้ย เออแต่หดลุกลุกลุก เอาปรุงได้บัดนี้ อ่ะตักเลยบัดนี้ โอ้ไฟก็หากลุกเดี๋ยวนี้โอ้ ทึนทึนทึน แกงเห็ดเผาะแซ่บๆนี่ พออ่อนๆเห็ดเอ็ดพอดีพอดีเนาะเห็ดนี่เนาะท่านแก่ กินคักเท่าได้นี่ได้
เออ ไก่ก็เผื่อ ไก่ก็มันเนาะ
เขาเจอบ่
อันนั้นกับบางที่ก็แม่นบางที่ก็ไม่แม่น
เจอแม่นี่จากก่อน
ค่อยบอกคือบ่
เจอกับมา
คือกับห้าม
บ่เจอกับเจอ
จางจะเข้มมันนี่ก่อนกินน้ำมงก่อน
โอเค
เพิ่มไหน ไป
ต้องการเพื่อโอเค ครับ เอ๊ะโต๊ะนะครับ
เห็ดเผาะแซ่บๆ อืม อืม นุ่มๆคักนะ อืม เขาอันนั้นพี่น้องเอ้ย เขาเฮาป่านั่นได้เห็ดปวกแซ่ๆแต่ค่อยเอาโคกได้แต่เห็ดเผาะ เลยบ่ได้เห็ดตาดน้ำมู เห็ดตาบดูเห็ดปวกอะนะภาษาบ้านค่อยเอิ้นเห็ดตาบ อันนี้เห็ดเผาะอันนี้นะเห็ดเผาะคือเดียว แกงกินอยู่นี่นะ
ตับตับ
อืม
แล้วแล้วก็
เดี๋ยวมื้ออื่น ว่าสิไปเลาะหาเห็ดตาบมื้ออื่นนะ รัดเสามื้ออื่น คลิปหน้าไปเลย
ห้ามชนห้ามนะ
ก็ถือว่าคลิปนี้มาวันนี้ก็จะได้ ฝากไว้เช่นนี้เลยพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม เอา คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย